ครับในวันนี้เรามาอยู่กันที่วัดหลวงท้ายตลาดครับในพิธีถวายมุทิตาสักการะพระมหานิรุต จิรัฏฐิโกเจ้าอาวาสวัดหลวงท้ายตลาด เนื่องในโอกาสเข้ารับตราตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดหลวงท้ายตลาดณที่ศาลาการประเรียนวัดหลวงท้ายตลาดตำบลท้ายตลาดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี เมื่อวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศาลาการประเรียนวัดหลวงท้ายตลาด ได้รับความเมตตาจากพระครูภัทรธรรมคุณ เจ้าคณะอำเภอพัฒนานิคมเจ้าอาวาสวัดพัฒนาธรรมารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และนายกสัมภวัฒน์เกิดชนะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท้ายตลาดเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์และอ่านคำสั่งตราตั้งเจ้าอาวาส พร้อมด้วยพระเถรานุเถระที่พระมหานิรุตจิรัฏฐิโกได้นิมนต์มาเนื่องในพิธีถวายมุทิตาสักการะในวันนี้หลายท่าน พร้อมทั้งอุบาสกอุบาสิกาชาวบ้านใกล้เคียง เข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากโดยเริ่มพิธีพระสงฆ์สวดทักษิณานุปทาน พระสงฆ์สวดชัยมงคลคาถาและเจริญพระพุทธมนต์ นายกสัมภวัฒน์เกิดชนะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท้ายตลาดอ่านคำสั่งแต่งตั้งพระมหานิรุตจิรัฏฐิโกเป็นเจ้าอาวาสวัดหลวงท้ายตลาด
โดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ ฉบับที่สองพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า จึงแต่งตั้งให้ พระมหานิรุตฉายาจิรัฏฐิโก อายุ สี่สิบสี่ พรรษา ยี่สิบสี่ วิทยาฐานะ ปริญญาธรรมสามประโยค นักธรรมเอก วัดหลวงท้ายตลาด ตำบลท้ายตลาด อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดหลวงท้ายตลาด ขอจงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนา ตลอดกาลนานเทอญ พระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีประทับตาประจำตำแหน่ง
และไวยาวัจกรทั้งห้าท่าน รับใบแต่งตั้งจากเจ้าอาวาสวัดหลวงท้ายตลาดในเวลาต่อมา และในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นการถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์สามเณร เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นพิธีมุทิตาสักการะเจ้าอาวาสวัดหลวงท้ายตลาดเป็นเสร็จพิธี และในช่วงของคืนวันที่ สิบ พฤษภาคมกลางคืนมีลิเกคณะพรเทพพรเทวีมาแสดงฉลองตราตั้ง โดยมีคุณปทุมเจริญศิลป์พร้อมครอบครัวและคุณพยุงบัวสน พร้อมด้วยญาติญาติเป็นผู้จัดหามาแสดงและออกค่าใช้จ่ายทั้งหมด และทางวัดและผู้ใจบุญได้จัดบูธอาหารหรือโรงทานอาหารคาวหวานน้ำดื่มไว้บริการฟรีตลอดงาน พระมหานิรุตจิรัฏฐิโก ชื่อเดิมนิรุตนามสกุลเขียวทอง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่บ้านไผ่แหลม บิดาชื่อนายฉลอง มารดาชื่อนางมนัสเขียวทอง อุปสมบทที่วัดหลวงท้ายตลาดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปัจจุบันอายุ สี่สิบแปด ปี อายุพรรษา ยี่สิบห้า พรรษา วุฒิการศึกษาทางโลก จบมหาบัณฑิต สาขาวิปัสสนา ภาวนา จากมหาวิทยาลัย จุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วิทยาเขตบาลี วุฒิการศึกษาทางธรรม จบนักธรรมเอก ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จบปริญญาธรรม สามประโยค ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สำนักเรียนวัดโคกกระเทียม โดยมีพระมหาสมบัติอิสระธรรมโม เป็นเจ้าอาวาส และได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดหลวงท้ายตลาดรูปที่ สิบสี่ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และในโอกาสที่เป็นมงคลนี้ ลพบุรีทีวี สี่จุดศูนย์ ขอแสดงความยินดีกับท่านมหานิรุตจิรัฏฐิโกด้วยนะครับ และขอขอบคุณท่านเจ้าภาพที่ไว้วางใจให้ลพบุรีทีวี สี่จุดศูนย์ ถ่ายภาพและบันทึกภาพวิดีโอในงานพิธีของท่าน สุรเดชแก้วไพร บรรณาธิการข่าวลพบุรีทีวี สี่จุดศูนย์ ติ๋มบัวทอง ข่าวโซเชียล และบันทึกภาพ แตงลานพิธีกรภาคสนาม ทิวากรสงวนพวกที่ปรึกษา ณเดชน์ ลพบุรีทีวี สี่จุดศูนย์ รายงาน
ก็ขอเจริญพร อนุโมทนากับคณะญาติโยมชาวตำบลท้ายตลาด ทุกท่าน นะในวันนี้ นะได้ทำพิธี นะมุทิตาสักการะ ฉลองนาตาตั้งเจ้าอาวาสณวัดหลวงท้ายตลาด โดยมีอาตมาภาพพระมหานิรุตจิรัฏฐิโก เจ้าอาวาสวัดหลวงท้ายตลาด ปริญญาธรรมสามประโยคได้รับนะการแต่งตั้งจากพระเทพเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส รูปปัจจุบัน ดังนั้นอาตมาภาพต้องขออนุโมทนากับคณะญาติโยม มีท่านนายกสัมภวัฒน์เกิดชนะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท้ายตลาด ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี และขอ กราบขอบพระคุณ พระเถรานุเถระ โดยมี พระครูภัทรธรรมคุณเจ้าคณะอำเภอพัฒนานิคมเจ้าวาด วัดพัฒนาธรรมาราม ได้มาเป็นประธาน ในพิธี มุทิตาสักการะ ในครั้งนี้ พร้อมด้วยพระเถรานุเถระ ที่ได้กราบอาราธนานิมนต์มา มีพระเดชพระคุณ รองเจ้าคณะจังหวัด รอง เจ้าคณะอำเภอ ลพบุรี แล้วก็พระเถรานุเถระเจ้าคณะตำบลพระครูสุศรีลาภรณ์ เจ้าคณะตำบลท้ายตลาดนะเจ้าวาดวัดท่าข้ามและก็พร้อมด้วยศิษยานุศิษย์นะที่ได้มาร่วมกันจัดงานมุทิตาสักการะในครั้งนี้นะทั้งที่ ร่วมมาเป็นเจ้าภาพนะในการ เป็นเจ้าภาพลิเก นะก็มีคุณ แม่ประทุมนะเจริญศิลป์คุณโยม พยุง บัวสน และคณะญาติโยมนะที่ร่วมกันเป็นเจ้าภาพนะในการหาลิเก นะคณะพรเทพพรทวีนะมาทำการแสดงแล้วก็คณะญาติโยมนะทุกคนทุกท่านที่รับเป็นเจ้าภาพนะใน การถวายจตุปัจจัยนะไทยธรรมนะต่างๆกับพระเถรานุเถระนะที่ได้กราบอาราธนานิมนต์มานะในเขตตำบล ท้ายตลาดแล้วก็ คณะสงฆ์จากตำบลโคกกระเทียมนะโดยมีท่าน พระอาจารย์มหาสมบัติอิสระธรรมโมนะเจ้าอาวาสนะวัดโคกกระเทียมเจ้าคณะตำบลโคกกระเทียมซึ่งอาตมาภาพนะได้เดินทางไปเรียนบาลีอยู่ที่สำนัก เรียนบาลีณวัดโคกกระเทียมนะจนได้ปริญญาธรรมนะสามประโยคอาตมาภาพ ไม่มีสิ่งอื่น สิ่งใดนะที่จะมอบให้ นะกับ คณะญาติโยมนะทุกคนทุกท่านนะที่ได้มาร่วมนะตั้งแต่วันแรกนะมาในการจัดสถานที่ต่างๆนะมาช่วยกัน กวาดวัดจัดสถานที่นะนำโรงทานนะมาถวายนะพระคุณเจ้าในวันนี้แล้วก็สิ่งต่างๆนะที่ญาติโยมได้ช่วยนะทั้งแรงกายแรงใจหรือบุญกุศลที่ญาติโยมได้ ร่วมกันทำนะถวาย ภัตตาหารก็ดีนะถวายจตุปัจจัยไทยธรรมก็ดีจงรวมกันเป็นตบะเป็นพระปัจจัยนะหนุนนำให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านนะมีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวันนะสุขภระปฏิภาณธนสารสมบัตินะด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร
ลพบุรีทีวี ทีวีข่าวสารสาระและอาชีพ เราชมลพบุรีทีวีได้ทั่วโลกทาง Facebook Fanpage โดยพิมพ์ลพบุรีทีวีชมย้อนหลังได้ทุกเวลา ใครๆก็ดูลพบุรีทีวีกันทั้งนั้นล่ะ
ใครใครก็ดูลพบุรีทีวีกันนั่นแหละเฮ้